สถานการณ์ร้อนแรงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าธรรมดา แต่ยังสะท้อนพฤติกรรมในวงการบันเทิงแบบที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ แต่ความคุกรุ่นยังดำเนินต่อไปเมื่ออินฟลูเอนเซอร์สาวคนหนึ่งใน TikTok ได้แชร์เหตุการณ์ที่ทำให้เธอทั้งตกใจและเสียความรู้สึกอย่างแรง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอไปเข้าร่วมงานอีเวนต์และพบเหตุการณ์ไม่คาดฝันดาราชายชื่อดังที่อยู่กลางวงทะเลาะกับหญิงสาว ในที่สาธารณะกลับหันมาด่าทอเธอด้วยคำพูดรุนแรงสุดขีดว่า มึงเป็นอะไรวะ ทั้งที่เธอเพียงเอามือปิดหูเพื่อหลีกเลี่ยงเสียงทะเลาะเท่านั้น เหตุการณ์นี้ทำให้เธอทั้งอึ้งและผิดหวัง โดยย้ำว่าดาราคนนี้เคยถูกพลอย เฌอมาลย์ตำหนิแรงมาแล้ว ในอดีต เธอเล่าต่ออย่างละเอียดว่าขณะเธอตั้งใจซื้อบัตรไปดูเขาแต่กลับต้องเจอกับพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสมขนาดนี้จนต้องไปบอกเพื่อนๆบางคนถึงขั้นอยากเข้ามาเคลียร์เรื่องราว แต่เหตุการณ์ก็จบลงแค่ตรงนั้น เพราะศิลปินชายก็เดินจากไปเฉยๆ ทั้งยังมีการ์ดมาคอยกันและห้ามไม่ให้ยิ่งวุ่นวายกว่าเดิม แต่เรื่องยังไม่จบเพจชื่อดังอีป้าข้างบ้าน ได้ออกมาแสดงความเห็นพร้อมให้ตัวตนดาราชายรายนี้แบบไม่ระบุชื่อให้ชัดเจน แต่บอกไม่ให้คิดเอาเองว่าเป็นศิลปินผู้ชาย และเคยถูกพลอย เฌอมาลย์ตำหนิ อีกทั้งยังตรวจสอบ ไอ จี Story ของผู้ต้องสงสัยจนเหมือนว่าจะมีหลักฐานว่าเจองานเดียวกันจริงๆ เมื่อพูดถึงผู้หญิงที่ดาราชายมีปัญหาด้วยเพจดังกล่าว ก็ไม่ฟันธงเป็นใครกันแน่เพราะเจ้าตัวมีเพื่อนสาวหลายคนหรืออาจเป็นหญิงสาวหน้าใหม่ ที่เพิ่งพบเจอในวงการแถมแอบให้ข้อสังเกตว่า หากเป็นคนที่เราคิดจริงๆ ก็ไม่แปลกใจ เพราะเขาเป็นคนที่ปากจัดมาก เวลาปกติสุภาพน่ารักดูอบอุ่น แต่เมื่อเหล้าเข้าปากทุกอย่างเปลี่ยนไปกลายเป็นเจ้าพ่อคำหยาบด่าทออย่างไม่สนใจใคร และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม ข้อคิดสำคัญจากกรณีนี้คือผู้ชายที่ดีไม่ใช่แค่หน้าตาและท่าทางภายนอกแต่ต้องรู้วิธีควบคุมอารมณ์ไม่หยาบคายต่อผู้หญิง ไม่อวดเบ่ง และต้องมีมารยาทไม่ว่าดื่มมากแค่ไหน ความควันหลงยังคงลุกฮือในโลกโซเชียลหลายคนแสดงความคิดเห็นถกเถียงกันอย่างดุเดือดบางส่วนก็ออกตัวมั่นใจว่า รู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร แต่ประเด็นนี้แหละที่อาจก่อให้เกิดมุมมองแตกต่าง คุณคิดว่าดาราที่ปากจัดในยามเมาควรได้รับการอภัยไหม หรือพฤติกรรมแบบนี้ควรโดนตำหนิแรงๆ มีสิทธิ์แสดงความเห็นได้เต็มที่ในคอมเมนต์ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมนี้หรือคิดว่าคนดังควรรับผิดชอบมากกว่านี้ แสดงความเห็นได้เลย